สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยทุกๆท่านครับ วันนี้มาเจอกันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ กับเจหลงสามเล่าครับ วันนี้ก็เป็นในวันที่ 30 ตุลาคม 2564 ครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาสัก 2-3 วันนะครับ ผมขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าติดธุระนะครับ วันนี้ก็ผมมีข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับ ก็เป็นข่าวร้อนๆเดือดๆเลยนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ในประเทศพม่าก็เกิดขึ้นประจำทุกวันนะครับพี่น้อง ครับ เรามาดูที่รัฐฉานเหนือกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปก็ไปดูที่รัฐฉานเหนือกันก่อน ค่อยมาที่รัฐกินและรัฐสกายใต้นะครับ วันนี้ที่รัฐกินก็มีอยู่หลายเรื่องนะครับ ข่าวก็เป็นข่าวร้อนๆเลยนะครับ ข่าวดุเดือดมากนะครับ ในวันนี้น่าติดตามจริงๆ ที่รัฐฉานก็มีการสู้รบและการโจมตีกัน สี่กองกำลังรวมหัวกันเข้าโจมตี RCSS/SSA ของเจ้าศึกรัฐฉานใต้นะครับ ก็ได้เกิดการสู้รบและการปะทะกันขึ้นนะครับ ก็ทำให้ของกองกำลังเจ้ายอดศึก RCSS กองกำลังเจ้ายอดศึกรัฐฉานใต้ RCSS ต้องล่าถอยไปก่อนนะครับ เพราะว่าทางสี่กองกำลังได้สูญเสียชีวิตและเสียทหารไปจำนวนมากนะครับ ในที่เกิดเหตุไม่สามารถออกในพื้นที่ได้ ก็ได้ถูกทาง RCSS/SSA ของเจ้าศึกรัฐฉานใต้ถล่มอย่างหนักนะครับ ต่อมามีพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายไล่ใช้อาวุธปืนใหญ่ทุกชนิดนะครับ ยิงช่วย SSPP และ TNLA กองกำลังรัฐฉานเหนือนะครับ ที่มารบกับกองกำลังตนเองนะครับ ก็ได้เกิดการวุ่นวายกันขึ้นเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่ต่างๆ นานาต้องได้อพยพออกในพื้นที่นะครับ ก็มีกลุ่ม SSPP และ TNLA ไปบังคับชาวบ้านทุกหมู่บ้านให้ไปเป็นเกณฑ์ทหารนะครับ ก็บังคับเอาอย่างที่ต้องการและอำเภอใจของตนนะครับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่และในหมู่บ้านไม่กล้าอยู่บ้านนะครับ ก็ได้หนีอพยพออกจากหมู่บ้านกันทั้งนั้นนะครับ ก็ได้ไปอยู่จำนวนมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากลุ่ม SSPP ไปไล่จับประชาชนในพื้นที่และในหมู่บ้านต่างๆนะครับ ก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องได้เดือดร้อนนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนต้องได้ทิ้งบ้านทิ้งเรือนทิ้งทรัพย์สินต่างๆ ไม่ว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ถูกพวกเขาทำลายไปหมดและเอากินหมดนะครับ ครับ ที่เกิดการสู้รบกันขึ้นก็เป็นหมู่บ้านฮูโจนและเอง ปางเตตุ และที่มีภูเขากองมูจายนะครับ ก็ได้ถูกทางสี่กองกำลังได้ใช้อาวุธปืนใหญ่หรือไม่ว่าอาวุธ 120 มม. นะครับ ยิงเข้าถล่มของกองกำลัง RCSS/SSA ของเจ้ายอดศึกรัฐฉานใต้นะครับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนและพี่น้องในพื้นที่ไล่อพยพหนีออกหมู่บ้าน ก็ได้ถูกทางพวกเขาไล่รังแกและไล่จับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็บังคับให้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างก็ทนไม่ไหว ไล่หนีออกหมู่บ้านไปกันทั้งหมดนะครับ ที่มีกองกำลัง TNLA และ SSPP ไล่ไปอยู่ในวงของ RCSS/SSA ของเจ้าศึกรัฐฉานใต้นะครับ ไม่สามารถออกมาได้นะครับ ก็ได้อยู่ที่ภูเขากองมูจายนะครับ ก็ได้ หมายถึงว่าภูเขาเจรีใจนั่นเองนะครับก็ได้ถูกทาง RCSSSA ถล่มและกระหน่ำยิงเสียชีวิตอย่างหนักนะครับก็เกลื่อนเต็มภูเขาไปหมดนะครับทำให้ทาง SSPP และ TNLA และพวกกบฏมินออนไลน์นะครับและ UWSA ว่าแดงนะครับไม่พอใจก็ได้ยิงอาวุธปืนใหญ่เข้าไปในพื้นที่ต่างๆนานานะครับก็ได้เกิดสงครามและการประทะกันขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมาครับมาที่จังหวัดย่างกุ้งนะครับก็มีฉายข่าวพวกกบฏมินออนไลน์หรือกองทัพพม่านั้นนะครับได้เสียชีวิตไป6รายและทางครอบครัวด้วยนะครับก็ได้ถูกทางกลุ่ม CGF ไล่ได้ไปจัดเจ็บในหมู่บ้านนะครับก็ไม่พอใจและไปส่งข่าวให้พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายมารังแกพี่น้องประชาชนได้กดขี่พี่น้องประชาชนได้ยึดที่ดินและบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับก็ได้ถูกทางกลุ่ม CGF ไล่ไปเจ็บทิ้งอยู่6รายนะครับก็ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ต้องไล่เข้มงวดขึ้นประจำทุกวันนะครับต่อมาก็ที่ในพื้นที่ต่างๆนานาก็ได้ถูกการเข้มงวดและการซุ่มโจมตีพวกเขาเพิ่มขึ้นจำนวนมากนะครับครับไปที่ทานตลานนะครับที่จังหวัดรัชขินนะครับก็ได้มีพวกกบฏมินออนไลน์ไล่ใช้เฮลิคอปเตอร์ไล่ยิงอาวุธปืนใส่ บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่รัชขินทานตลานนะครับได้สูญเสียไปจำนวน163หลังคาเรือนนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ได้อพยพหนีออกจากหมู่บ้าน และได้เดือดร้อนกันทั้งนั้นนะครับก็บางส่วนบางพื้นที่ก็หนีเข้าในประเทศอินโดนีเซียนะครับก็ได้ทำให้พวกกบฏมินออนไลน์นั้นปล่อยไฟไหม้และล้างเรือนของพี่น้องประชาชนอย่างสบายนะครับ ก็ยังมีบวชคริสต์2รูปนะครับไป หลับเพลงก็ถูกพวกกบฏมินออนไลน์ยิงเสียชีวิตคาที่นะครับ แล้วแถมในหมู่บ้านก็มีผู้ถูกยิงอยู่จำนวนมากเหมือนกันนะครับมีพวกกบฏมินออนไลน์และผู้ก่อการร้ายไล่ยิงประชาชนและกวาดยิงประชาชนในหมู่บ้านไม่กว่า20กว่าคนนะครับก็ไปกวาดล้างประชาชนได้ยิงอาวุธปืนและปืนใหญ่ทุกชนิดไปมั่วซั่วบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนต้องถูกเปลี่ยนเมืองล่างไปทั้งนั้นนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนต้องเดือดร้อนและหนีออกจังหวัดและไป หลบตัวอยู่ต่างประเทศนะครับนี่ครับก็ บางส่วนก็หนีเข้า ต่างประเทศนะครับไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศอินเดียนะครับก็ได้ถูกทาง พี่น้องประชาชนต้องผลัดถิ่นนะครับก็ต้องได้ทิ้งบ้านเดินทับจินสัตว์เลี้ยงนะครับก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนต้องได้ส่งผลกระทบอย่างหนักนะครับ ก็ไปที่กลุ่ม PDF นะครับ ไปเรียกสายข่าวพวกกบฏมินอ่องหล่ายที่อยู่ในบ้านนะครับ สี่คนไม่ยอมลงมาคุยเจรจาแต่อย่างใดนะครับ ก็ถูกกลุ่มที่ PDF ได้เผาบ้านทั้งสายข่าวพวกกบฏมินอ่องหล่ายสี่คนได้เสียชีวิตคาเรือนไปนะครับ ก็ทำให้พวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายไม่พอใจและใช้เฮลิคอปเตอร์และอาวุธปืนรถบรรทุกทหารจำนวนมาก เข้ามาถล่มในพื้นที่และทำให้หมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในย่างกุ้งนะครับ ต้องมีเพลิงไหม้ขึ้นนะครับ ก็ถูกบ้านประชาชน 10 กว่าหลังคาเรือนนะครับ ได้ถูกเผาไปพร้อมๆ กันนะครับ เพราะว่าเป็นฝีมือของพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายนั่นเองนะครับ ที่ได้ทำให้พี่น้องประชาชนต้องได้เดือดร้อนนะครับ ไปที่ KIA กันครับ KIA KIO ก็ได้ถล่มพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายที่ได้ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่เหมือนกันนะครับ มีทาง KIA และ KIO ซุ่มโจมตีพวกกบฏมินอ่องหล่ายที่พยายามขนรถบรรทุกมา 32 คันเข้ามาในพื้นที่ของ KIA และ KIO ก็ได้ถูกทาง KIO KIA และถล่มของพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายใช้อาวุธปืนนั้นยิงเข้าทุกทิศทุกทางนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่และในหมู่บ้านนั้นตกใจ ได้กลัวกันหนีออกหมู่บ้านไปทั้งนั้นนะครับ หลังจากเกิดการปะทะกระหน่ำยิงกันขึ้นแล้วนะครับ มีทางพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายได้เสียชีวิตไป 42 ราย และบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ KIO และบาดเจ็บ 9 ราย เสียชีวิต 2 รายนะครับ KIA และบาดเจ็บ 4 ราย และเสียชีวิตไป 5 รายเหมือนกันนะครับ ทางสูญเสียทั้งสองฝ่ายก็เลยมีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทางพวกกบฏมินอ่องหล่ายไม่พอใจและประสานงานไปทางย่างกุ้งนะครับ ก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์หรือรถบรรทุกทหารจำนวนมาก พยายามเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ เพราะว่ามีกองกำลังพลของพวกกบฏมินอ่องหล่ายมาจำนวนมาก ไม่ว่าพื้นที่ไหนนะครับ ที่จะได้มีสงครามและการปะทะกระหน่ำยิงกันขึ้นนั้น จะเกิดขึ้นทุกพื้นที่และทุกฐานทุกถิ่นนะครับ เพราะว่าพวกกบฏมินอ่องหล่ายนั้น จะพยายามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศของตนนั้นให้ได้นะครับ เพราะว่าหลังอาเซียนไม่รับเชิญประชุมนะครับ มีพวกกบฏมินอ่องหล่ายหรือมินอ่องหล่ายนั้นโกรธมากนะครับ ก็ได้มาล้างประชาชนหรือชาติพันธุ์และกลุ่มต่างๆ ที่อยู่ในประเทศนั้นนะครับ ไม่ว่าที่ใดที่มีกลุ่มติดอาวุธนะครับ จะไปเปิดสงครามกันหมดนะครับ เพราะว่าที่ได้เจอหนักก็ที่รัฐชินนั่นเองนะครับ เมื่อวานนี้มีการล้างบ้านล้างเมืองหรือล้างในจังหวัดรัฐชินนั่นนะครับ ก็ได้มีพี่น้องประชาชนได้เสียหายบ้านเรือนไป 163 หลังคาเรือนนะครับ ที่เสียชีวิตก็มีไม่ต่ำกว่า 20 คนนะครับ ที่รัฐฉานนี่ก็มีพวกกบฏมินอ่องหล่ายเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 52 นายนะครับ ก็ได้บาดเจ็บจำนวนมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีกลุ่ม PDF ได้เข้าถล่มอย่างหนักนะครับ ก็ทำให้จังหวัดรัฐฉานกลายเป็นเมืองร้างไปนะครับ ที่เขาเรียกว่าทันตลานนั่นเองนะครับ นี่ครับพี่น้อง การกระทำของพวกกบฏมินอ่องหล่าย ผู้ก่อการร้ายทำกับพี่น้องประชาชนชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่หรือถิ่นฐานต่างๆ ไล่ส่งการทุกการกระทำของพวกกบฏมินอ่องหล่าย ผู้ก่อการร้ายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พยายามทำทุกวิธีทางนะครับ เกิดขึ้นสงครามและการปะทะกระหน่ำยิงกันก็เกิดขึ้นประจำทุกวันนะครับ เรื่องของการสู้รบและการถล่มการโจมตีกันก็เกิดขึ้นอย่างดุเดือดทีเดียวนะครับ ก็เรื่องของข่าวสารในประเทศพม่าก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอยุติการสู้รบและการโจมตีกันในประเทศพม่าก่อนนะครับ สุดท้ายฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ